ร้านดอกไม้ที่เก่าและเดิมมาดูดอกไม้สำหรับเทศกาลตรุษจีนกันจ้า สวย ร้านกล้วยไม้ร้านนี้สวยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็มาที่ร้านดอกไม้ตลาดดอกไม้ เคยพามาแล้วครั้งหนึ่งนะจ๊ะ วันนี้ฉันจะมาดูดอกไม้ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกันจ้า ไปกันเลยจ้ะ ช่วงตรุษจีนคน จีนน่ะนะคะ เขาจะชอบคนไต้หวันน่ะนะคะ เขาจะชอบซื้อดอกเนี้ย ไปเสียบไว้ในบ้าน เป็นดอก เอ่อ ดอกบ๊วยนะคะ สัญลักษณ์แห่งโชคลาภ นะคะ ดอกบ๊วยหรือว่าดอก เอ่อ ซากุระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะเอาไปเสียบไว้ อันนี้เดี๋ยวฉันก็จะหาซื้อ ฉันจะเอาอันไหนดี เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆก่อน มันเยอะมากเลย เนี่ยแล้วก็มีของตกแต่งต่างๆมากมายนะจ๊ะ แต่ดอกกล้วยไม้สวยมากเลยดูดิ สวยสวยเนาะ สวยมาก ขายประมาณว่า ร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าเราจะซื้ออะไร สวย หรือว่าจะซื้อเป็นต้นส้มแบบนี้นะคะ นี่เอาไปไว้ คนที่นี่คนไต้หวันนะคะ พวกต้นส้มอะไรเงี้ยไปไว้ในบ้าน ช่วงตรุษจีน โอ้ ลูกดกชะ ดกมาก นี่คือร้านกล้วยไม้ที่ฉันมาซื้อตอนนั้น คุณดูกล้วยไม้เขาเยอะมาก สวยมาก สวยสวยอ่ะ สวย สวยมาก สวย สวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ที่ พันธุ์ค่อนข้างจะหายาก ราคาสูงนิดนึงนะจ๊ะ ส่วนร้านนี้ก็จะขายพวกต้นไม้มงคลนะคะ อืม คนเขาก็เริ่มมาซื้อไปจัดตกแต่งไว้ในบ้านนะคะ สวยงามมาก ฉันกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะซื้อ เอ่อ ดอกที่มันเป็นดอกบ๊วย แล้วก็ดอกกุหลาบไปจัดที่บ้าน ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ สวยสวย ดูร้านนี้นะคะ ดอกกล้วยไม้สวยมาก ใหญ่มากเลย สวยมาก จะสังเกตได้ว่าดอกไม้เริ่มจะราคาสูงแล้ว นี่ก็ต้นส้มนะจ๊ะ ต้นส้ม ต้นดอกไม้ต่างๆนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ ซื้อไปไว้บน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรศาลเจ้าของแต่ละบ้านนะเนาะเอาไว้ไหว้พระเฮ้ยมีดอกทิวลิปด้วย อันนี้ก็ลิลลี่ที่เขาปลูกไว้นะคะ แต่ก็คือถ้าดอกมันบานแล้วก็คือ ไม่สามารถที่จะออกดอกได้อีกแล้ว ลิลลี่ เขาปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว กล้วยไม้เยอะมากเลย สวยๆ เดินเข้ามานี่กล้วยไม้แบบละลานตามาก เยอะมากเลยสวยด้วย สวยอ่ะ ต้นนี้สวยมากเลยสีเขาผสมผสานสีออกมาสวยมากเลย สวย สวยมากมีแต่ช่อสวยๆมีแต่แบบสีแบบเขาผสมออกมาแบบสวยมาก เอ้ยสวยจริงๆ พ่อค้าเขาบอกว่านะคะพรุ่งนี้เขาจะมีดอกไม้ลงมาเยอะกว่านี้ถ้าไม่รีบซื้อวันนี้พรุ่งนี้ค่อยมาซื้อก็ได้ฉันคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันค่อยมาดูใหม่แล้วฉันค่อยซื้อมันจะได้อยู่นานๆอยู่ถึงช่วงตรุษจีนเลย ไปค่ะไปต่อ